ทุ่มแบบยูโดปะทะมวยไทยแบบไหนดีกว่ากัน ตอนที่ 3 พระกาฬเปิดโลก โครงสร้างการ์ดของพระกาฬเปิดโลก ในมวยลพบุรีคือการล็อกแขนทุ่ม ชื่อมายาราฟาดราชรถ เทคนิคการล็อกแขน ล็อกคอมีไหม มีขุนยักษ์จับลิง ในมวยสงครามจะเป็นเทคนิคในการหักคอ ล็อกลำตัวมีไหม มีในสายมวยลพบุรีเราเรียกว่าขุนยักษ์พานาง แต่ครูมวยท่านอื่นเนี่ย อาจจะใช้การล็อกลำตัวทุ่ม ว่าขุนยักษ์จับลิง หรือเป็นการเล่นเชิง ลุกไล่เล่นเชิงกัน ล็อกขามีไหม มี เรียกว่าหนุมานฟาดกุมพันท่านี้ในสายของชายาจะเด่นมาก มวยไทยสายชายา เพราะท่าครู แล้วก็แปลงกลาด หรือตำแหน่งการยืนทำให้เกิดโครงสร้างการย่อต่ำอันนี้ของชายาจะเด่น ยูโดล่ะ ล็อกแขนทุ่ม เทคนิคเยอะมาก หลากหลาย จับยึดชุดกี่ หรือไม่จับยึดชุดก็ได้ เทคนิคออกไปทางมวยปล้ำล็อกคอทุ่ม โอบคอ ด้านหลัง เทคนิคเยอะมาก หลากหลาย จับยึดชุด ไม่จับยึดชุด ล็อกลำตัวล่ะ เยอะมาก จับยึดชุด ไม่จับยึดชุด ส่วนล็อกขาในยูโดไม่มี นี่คือความต่าง เพราะฉะนั้นเทคนิคหลากหลาย แพรวพราวให้ยูโด แต่การครอบคลุมของมวยไทยจะไม่จับยึดชุด และเน้นเทคนิค ล็อกไปที่ส่วนต่างๆ ครบหมดเลย ล็อกแขน มายาราฟาดราชรถล็อกลำตัว ขุนยักษ์พานาง ล็อกคอ ขุนยักษ์จับลิง ล็อกขาหนุมานฟาดกุมพัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเลือก ลูกเล่นแพรวพราวจับยึดชุด ไม่จับยึดชุด ยูโด ส่วนมวยไทยเนี่ยจะแยกเป็นการล็อกที่อวัยวะส่วนต่างๆ อันนี้คือความต่าง ส่วนเทคนิคร่วมที่เหมือนกันคือใช้ torque กับโมเมนต์ แล้วก็เมทริกแรง ตัวนี้ขั้นสูง สูงปี๊ดคิกการ์ด อันนี้ปี๊ดยังไม่ต้อง ใช้คณิตศาสตร์และฟิสิกส์ขั้นสูง การได้เปรียบเชิงกลยังไม่ต้องนะเทคนิคสร้างคานและจุดหมุนนะอันนี้ของยูโดจะเด่น ส่วนมวยไทยก็เด่นเหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจหลักการ แล้วก็อื่นๆ เพราะฉะนั้นสรุป ถ้าล็อกตามอวัยวะต่างๆ ปฐมบรมอาจารย์ครูมวยสมัยก่อนวางโครงสร้างไว้แค่นี้ ล็อกแขน คอ ลำตัว ขา แล้วเดี๋ยวเราไปแตกวิชาเอง ก็จะมีชื่อท่า ส่วนอันนี้ อยู่ที่ครูมวยตีความเห็นไหม ชื่อเหมือนกันแต่เทคนิคการใช้ต่างกัน เพราะมวยไทยเราเหมือนพระไตรปิฎกมันไม่ได้สังคายนา ครูมวยพอเวลามันผ่านมาเนี่ย เนิ่นนานหลายสิบร้อยปีครูมวยก็เลยตีความแตกวิชากันออกไป ส่วนของยูโดเนี่ยเขามีการสังคายนา ก็จะเป็นชื่อท่าแล้วก็บอกเทคนิค ว่าอะไรบ้างแต่ของยูโดเนี่ย แพรวๆลุ่มลึกแต่ยังไม่ครบเพราะกัด การล็อกขา เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเลือก แล้วอะไรดีสุดตอบเลยผสม เนี่ย นะมวยไทยโบราณ ร่วมกับยูโด โอ้นี่ สบาย
จบ